สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้หลังจากที่ว่าไปหาหน่อโจยกลับมาเรียบร้อยแล้วจ้ะก็เลยว่าจะมาทำกับข้าวกินกันเด้อจ้ะนี่เลยว่าจะให้น้องแนนผัดกะเพราหมูให้กินเด้อจ้ะนี่จ้ะนี่ก็เป็นวัตถุดิบนะจ๊ะนี่ก็มีหมูสามชั้นนะจ๊ะอ้าวนี่ก็ใส่น้ำมันลงไปเลยเด้อจ้ะนี่น้ำมันก็ใส่ไปเยอะนะจ๊ะเพราะว่าหมูสามชั้นก็มีน้ำมันอยู่แล้วนะจ๊ะก็เลยไม่ต้องใส่เยอะนี่ก็เป็นพริกแกงนะจ๊ะนี่แกงที่ว่าบ้านพี่โยใช้ประจำซื้อเจ้านี้ประจำนะจ๊ะเพราะว่าจะเผ็ดแล้วก็อร่อยได้นะจ๊ะ
ใส่หมูเลยจ้า
เอาหมูกับพริกลวนให้เข้ากันนะจ๊ะนี่โอ้วันนี้แนนใช้เตาแก๊สแทนเตาถ่านเลยขี้เกียจก่อไฟแล้วบ้า
ใส่น้ำนิดหน่อยจ้ะ
น้องแนนยังได้อาบน้ำแล้วพี่โยยังไม่ได้อาบเลยจ้ะนี่เดี๋ยวแต่ว่ากินข้าวเสร็จนี่ก็ต้องปอกนอโจต่อนะจ๊ะนี่
มาแล้วลอยไหนอะแม่แม่จ๋า
อืม จ้า
เอากระเป๋าไว้ไหนคะ
นี่เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยหัวจักรยานเอาไปนู่นเถอะค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน
ใส่ผงนัวเลยจ้า
นี่ใส่ผงนัวนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เออน้องแนนอาบน้ำยังลูกนี่
โอเค
อาบแล้วที่ป่ายังไม่ได้อาบเลยแต่ว่าเดี๋ยวรอปอกนอโจเสร็จค่อยอาบก็ได้นะจ๊ะ
รสดีนิดหน่อยค่ะ
รสติวนิดหน่อย
อ๋อ
แม่ทำอะไรอ่ะ หอมจัง
ถ้ามาทำกับบ้านน้องแนนเนี่ยน้องแนนจะใส่รสดีนะจ๊ะแต่ว่าถ้าเป็นแมรี่แมรี่จะไม่ใส่นะจ๊ะ
ยายจะใส่หัวละพาแทน
ยายไม่ใส่รสดียายจะใส่โหระพาใช่ไหมลูก
จ้ารอให้หมูสุกก่อนนะจ้า
หมูไหน
นี่ก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่ว่ายังไม่ใส่น้ำปลาอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวรอให้หมูมันสุกกันนี่เราค่อยใส่น้ำปลานะจ๊ะอ่าอันนี้ก็สุกแล้วจ้ะเดี๋ยวใส่น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าใส่รสดีได้อยู่แล้วนะจ๊ะอ่าหมูก็
ใบกะเพรากับต้นหอมเลยจ้า
โอ้ดีจ้ะเมนูง่ายๆนะจ๊ะทำนั่นแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะปอกนอโจต่อนะจ๊ะ <laughs> วันนี้มีโปรแกรมหลายอย่างอยู่นะจ๊ะ
อืม
โอ้หอมมาเลยจ้ะมาจ้ามากินข้าวกับพี่โยนะจ้า
จ้า
อุ้ย
เป็นอะไร
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้านี่
อืมสวัสดีจ้าเมลี่จ้า วันนี้มากินข้าวก็อย่างนี้
อาจารย์หลังจากที่ว่า ไปหาหน่อโจดมาแล้วก็มาทำกับข้าวกินเลยจ้ะเมลี่ก็ปั่นจักรยานตามมาเลยเด้อจ้ะนี่พี่โยก็เลยมาก่อนนะจ๊ะเลยมาลงบ้านน้องแนนเลยพอจะมาปอกหน่อโจดกับบ้านน้องแนนนะจ๊ะเพราะว่าบรรยากาศมันมีต้นไม้ลมดีนะจ๊ะนี่ก่อนปอกก็เลยว่าพามากินข้าวก่อนนะจ๊ะมาจ้ะมาดูเมนูมีอะไรดึงน้อนี่ใครจะเป็นคนแนะนำน้อนี่
อันเก็บบัวไข่ยายเก็บอันนี้ก็น้องแน่นข้าวพัดหมูเด้อจ้ะเด้อหมูสามชั้นอันนี้เมลี่ก็โทษปลาร้าจ้ะก็สื่อหมูป่านั่นเลยจ้ะเขาเอามาขายตอนเช้าก็เลยซื้อมาได้จ้ะ
ปลาไข่ยิงฟอง
อันนี้ก็พัดผักบุ้งเด้อจ้ะเด้ออันนี้ไข่ดาวจ้า อันนี้ก็พักไอยอดมะละแล้วก็พักกระถินแล้วก็พักกระเฉดน้ำเด้อจ้ะเด้อจ้ะนี่พริกป่นจ้ะมากินข้าวก็เมลี่เด้อจ้ะเด้อหนูจะกินอะไรหนูบอก
นี่ก็
คนไง
ยายแนนเด้อ
ไหนนิ้นกินอะไรก็อะไรหนูบอกยายยายเอาป้อน
หนูจะกินอะไร
อ่
โอ
เออหมูนี่
สวัสดี้จ้า
กินของเพชรเลยนี่
มาเด้อจ้ามากิน
อืม
ข้าวกันเด้อจ้านี่โอ้ยแตกไปนอนี่
อ่าน้องเขียนนี่
ฮะ
นี่ค่ะ
โยก็มีเก้าอี้ส่วนตัวด้วยจ้ะนี่
แกเป็นคนเขียนนี่
อ๋อแกมเชียร์นั่นหนูเชียร์นี่นี่โอ้เก่งจัง
เออนี่ก็พัด
อืมนะ
จะกิน
หนู
ของโปรดจ้ะ
ของโปรดหนูคือไข่ยางมะตูม
อืม
เดี๋ยวปาดก่อน
ไข่โทษไข่เนาะไข่ยามะตูมนี่
แม่แม่
โยก็ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าด้วยจ้ะนี่รอปอนจอยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับไปอาบกับบ้านนะจ๊ะ
ก็ใจลึกเลยดูสิ อาชีพหนูทำหนูตกใจลึกเลย
น่ะน้ำพริกก็ไม่เป็นน้ำ
เลยแม่เอานั่นใจมันจะกี่ล่ะ เห็นมันเข็นขูด
มันแท้เย็น
ไป เอาน้ำพริกมาเพิ่มไหมล่ะ
เฮ้ยนั่นเดี๋ยว อันนี้ละลายไว้ถ้วยหนึง
น้ำอยู่ไหน
เออ เอามา
นี่ไงนี่เกลือ
อืม
สีสวยมากเลยไปเชิญดูสิคะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำพริก
เออ
อืม
เออกินเลย
นะจ๊ะข้างหลังนี่ก็เป็นปลามันน้องแนนด้วยจ้ะนี่แหละ
แล้วแบบไปแต่มันเรียกเวลาหนูกินหมูป่าเป็นหล่องๆบนนึงก่อนแล้วนึงก็อันนี้เอาช้อนกุด
หนูอยากอยู่วางๆขาหุ่นเลย
หอ
หนูคนเก่ง
หาอุบหมดแล้ว
พอพอทากุ้ง
อืม
พอทากุ้ง
เดี๋ยวจะรอปุ๋ยมาใส่นะอ่ะ
คุยจะคุยก็ได้
เนี่ยจ้ะบาดพี่โยก็ถึงง่ายๆธรรมดานี่แล้วแต่ไม่ต้องอะไรมากมายจ้ะนี่เนื้อเผาแค่เนี่ยกิน
อะไรน้องแก้มตอนหนูเรียนหนูก็เรียนกับบ้าปูนนั่นนี่นี่
ใช่
โอ้ปูนเต็มเลยไปเลย
ล่างคอเลย
เออล่างได้มันก็แข็งอยู่คนละมันแข็ง
ไอ้น้ำมีเสียว่า
เธออันนี้ไหมเรามาเพชร
เอาล่างคอเลย
อันอย่างกับหมูมันกันอยู่
กับหมู
อืม
ไม่เอานะ
เออ
หืมเอาพักหนู
ทักทีหนึ่งบกจานว่า
ยายหกหกใส่หนูร้อนร้อน
มาเรียกมาหายาย
ไม่เป็นไร
ยายนี่ทอง
ยายท้อง อย่าอมเออลูกอย่าอมหนูทำปากจุ๊ๆเนี่ยคือมันก็มันคือแบบนี้เนาะ
นี่ขนาดสามตีคนนะจ๊ะนี่ไม่ได้ว่ามันครอบครัวนะจ๊ะนี่นะ
นี่นี่ทำแบบพี่ ยายของหลาน
อืมท้องหวาน
ตลาดนี่ก็น้อยที่เมรีไปเดินตลาดไอ้นัดนั่นแหละจะมาบ้านนี่ก็ไปอีกจ้ะมาบ้านนี่
ยายไปอีกแล้วเหรอ
หายมันมาหาปลาปูนก็เลย
ไปด้วยใคร มาคนเดียว
แต่ก็จะดูมันจะร้านกับไผ่
ไปก็พี่จะดูถูกเหรอ
เออแต่ไม่เข้าอีก
อันนี้น่าบอกนี้แหละดังเรียกชื่อจ๋ายาวอ่ะจะโยโค
เอาพักกับทิ้งให้แม่
อันนี้
อืม
เดี๋ยวกินข้าวเติมพลังกันเด้อจ้ะนี่
หนูไม่ช่วยหนูจะไปขับจักรยานนาบานนะอือ
พากันเที่ยวอีกนี่
พากันไปเที่ยวเล่น
อืม
บางทีก็พากันอยากโลยก
มันเด้อจากใครยังมากินข้าวเช้าก็มา
อะไร
มากินก็ไม่รีด้วยจ้ะ
ยาย
โอ้ยโดนพักนี่มันก็ไม่ได้
พากัน พากันยกล้อยกล้อ
อืม อืม
ลงรถดิบลงรถเลยรถอยู่ด่านบน
จะทางระวังหลุดขนาดนี้นะ
รู้ครับอยู่เป็นบอตอนนั้นยกล้อยกล้อรถจะอยู่
ช้าก็จะได้ไม่มีพริกสดเนาะ
ก็ได้
แก้มเรากินอย่างนี้
ปลาร้าทอด ต้องกินกับ
ตรงเนี้ยไม่มีซื้อแบบนี้
อืม
อืม
พริกสดที่ว่าเป็นลูกสีนวลๆน่ะ
มันโหกินได้ดี
ต้นน้ำบ้างเลยเขาก็มีสักหน่อยไหม
นี่
มีไหม
อาจูน
อืม
หนูพันอะไรอะหนูพันชอนทำไม
พ่อน้องแก้มก็ไปหน้าด้วยจ้ะเดี๋ยวจะว่าทำไมไม่เห็นพ่อน้องแก้มมานั่งกินด้วยนะจ๊ะนี่
ทุกที่จะเห็นเดินมากินด้วย
สงสัยไปเจ็บเองนั่นน่ะบะยูคาบะหยดยูคาน่ะ
อยู่ไหม อยู่ไหม
ขอข้าวหน่อยจ้า
อยู่ไหมอยู่ไหม อ้าวพระโชคได้ยินไหมว่าพระโชคเติมเขาแล้ว
อยู่ไม้ไม่ใช่ยูคานี่ลูกนี่อยู่ไม้อยู่ไม้อยู่
เย็นไหมน้ำพริกอะยาย เย็นไหม
อืม
เย็น
เย็น
เย็น หนูยังคิดไม่ออกเลยจะกินอะไรตอน
อืม
อื้อหือคิดไม่ออกกับเขาไม่เยอะนี่
อืม
ใช่
มาลองแกมตั้งน้ำให้แม่มา
นี่ไอ้คนนี่ดิ
เติร์ดกินแล้ว
อืม
มา
เอาอย่างเอาเอาผมยังไม่กินไปเนี่ยก่อน
อืมมันชอบกินไข่ขาว
จังหวะอยากกินก็ไปไอ้นั่นเก็บผักบุ้งมันนะ
อ่ะแม่
เดี๋ยวจะเดินไปดูที่รถ
ไม่ชอบกินไข่ขาว
ชอบกินไข่ขาว
แต่หนูไม่ชอบกินแต่หนูชอบ แต่หนูไม่ชอบ
อืมอืมเอาต้มไหมเราเรายาแก้หักเอาไหมเอาต้มไหมอืมต้มก็มีเอามาไข่เนาะโนโนเนี่ย
อืมว่า
โอ้ยเหนื่อยก็มีหลานบุพูดแต่ภาษานั่นเออ
ภาษาลาว ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย
เออ
แกพูดภาษาไทย
พี่โยนี่ก็ถนัดแต่แบบว่า
อิม
ซาวน้ำพริกก่อนเลยเด้อจ้ะนี่
โอ้ยตูด
ฮะ อืมกินยังไหมเดี๋ยวยายจักบ่อนกินไหมแค่นะ
ไม่ชอบงั้นเธอไม่กินกัน
ผัดผักบุ้งนี่ก็ช่วงนี้ฝนตกมาบ่อยผักบุ้งก็ออกยอดออกอะไรอ้วดีเด้อจ้ะนี่
อืม โอ้ยสิ
อืม
โอ้ยตูด
พอเดินไปตั้งหน้าดึกมาสามลูกเด้อจ้ะนี่
โอ้ยสิแปลว่าอร่อย
มันสุกหมด
มากินกับ
เบะเบะ และอากาศ
อืมอืม
อันนี้จะป้อนยาย แกลิมชอบกิน พริกเยม่อม
จะพาได้เนี่ย
พริกเยม่อม
แม่เนี่ย
อืม
พริกเยม่อมแม่ไปซื้อเยม่อมมาใช่ไหม
อืม
สีเมียวเหรอนะปู คำแรกเพชรละ ไม่ถ้าเหลียวเพชรเลยเหรอ อืม
กินขนมเค้กเลย
กินข้าวหนามคำกินข้าวหนามคำ
อะไรเนี่ยกินข้าวหนามข้ามกินข้าวหนามข้าม
เหมือนน้ำแกงนะ
อืมยายขีดนิ้วเลยอะยายสวยขีดนิ้วสวยมาก
อืม
อืมหิวกว่า
อืม
นี่ช่างแตก
อืมเห็นไหมล่ะต้องกินพริกเยอะๆจะได้แข็งแรง
ฮ่า ยายก็ต้องกินดิบด้วยยายจะได้แข็งแรงกว่านี้
จะตัวยายกินผิดวิจารณ์ยาย
อืม
อ้าวต้องโค
รู้สึกยึดลงกินกับปลาร้า
แล้วแล้วพริกหวานใจของยายล่ะ ต้องกินกะ
พริกอะไรพริกฝันใจ
กับพริกยายป่นพริกป่น
พริก นานเซยยังรู้เลยพริกหวานใจคือพริกปุ่น
ก็พริกยายหม่อมไง
อืม
ก็ยายรักยายหม่อม
อืม
แล้วเจ้าประหม่อมจะมาวันไหน
วันนี้
ไปอยู่ครบอาทิตย์แล้วเนี่ย
เอาถึงจะวันพุธเลย
เสร็จยังเนี่ย ฝาตก
เอาไหนอีกครับ
ฝาหนูตก
อืมเดี๋ยวก่อน
เอาไหนครับ
เอาอะไรอยู่
อืมหนักเต็มไปแล้วขอ
อิ่มแล้วเหรอ
อืม
ฝา
กินยัง
จับจุ๊บ
หนูอิ่มยังจุก
ไม่อิ่มหรอกจุ๊บอ่ะ
โอ้โห จุกน้ำใช่ไหม
ได้เร็วได้เร็ว
ปลานามน้องน้อง
นะหายหน่อยเนาะ
พอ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 
จุกแล้วจุกแล้วก็ไปเรียนไป
หนูจุกน้ำไปเรียนไปไปปั่นจักรยานไปจะได้จะได้หายจุกไป
ปั่นจักรยานไม่ได้ดิปั่นคนเดียวโค้ง
โอ้จักรยานก็ไม่มีโลก
มาเด้อจ้านี่มากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะ
หนูไม่ทำหล่อแบบนั้นหรอก หนูเอาออกหนูครับเป็นแล้ว
อืม
แต่ของมาเวลจะเอาถอหล่อออก
อืม
นี่ มาเวลจะเอาหล่อคางออกนี่นะ
ของ
ไม่รู้ว่ามัน
ของหนูไหนบ่แม่เจะนั่นสมให้แม่สมให้ยังน้องเอิร์ด
ขอมียามสมัย
อืม
ขอมันก็ตีนพริกเลย
บอกว่าเจว่าจะออกนอกทางละ
คุณพ่อไม่ยอมส่งให้หรอก
หนูสอบถีบออกไปนอกกลางเนาะแล้วเปิดเทอมข่อยก็
อืม
เปิดเทอมครับไปโรงเรียนเองเลย
โอ้ส่งคุณยายลำพึงดิน
แฮ
นั่นเอามาขาย
่ คุณยายยังหน่อย
อืมคุณยายลำพึง
ไปถือไปพยานไปครับมายาลงมาถอยปะอืม
อะไร
อะไร เอาแก้ม
โอ้แก้มเดี๋ยวก่อนเลยตกคอยโอ้หมูมันเค็มย่อนไอ้แม่ไปโทษไอ้น้ำมันปลาร้าดิน
ใช้ถือสอนหมูก่อน
น้ำมัน น้ำมันปลาร้า
อืมปลาร้าก่อนใจ
อืม
น้ำมันปลาร้าเหรอ
แล้วใครไปจัดการมาเห็นไหม
โอเคเราขึ้นไปแถวจักราชก่อน
เออ
ขับรถไปดูผู้บ้านแฮ
อยู่ขึ้นไม่ได้
เลยเห็นก็เลยเอามากินแทน อืมอืมภาพได้ก็ได้
จ้านี่ก็ไม่รู้แหงจะคุยอะไรเจียนจ้ะนี่ก็ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยจ้ะนี่
อืม อืม
แต่เดี๋ยวกินข้าวแต่ก็ต้องปอกนะโจต่อแล้วจ้ะ
หนูจะหนี
ยายแก้ม
หนูจะหนีไปขับจักรยานยังไงไม่มีใครจับหนูได้อืม อะไรอะมี
หมู
อืม
ปลาร้าไหม
ไม่มีหรอก
อืม
มี มี มี
หนูไม่กินปลาร้าเหรอ
รู้ได้ไงว่ามีตลาด
อืม
ไม่เห็นมีเลย
มาน้ำมันเป็นข้างนอกเดี๋ยวยายจะไป
ขวดใหม่ให้น้องก็ได้
อืม
อืม
มากินปลาร้าหนูทำไมกินแต่วันนั้นหนูหืม
ฮ่า
ไหนบอกวันนั้นหนูกินตำส้มก็แม่ใส่ปลาร้าหนูยังชมว่าปลาร้าอร่อยปลาร้าแค่อร่อยลูกหืมหืม
จะไปหานาโจมานี่เนี่ยพอมากินข้าวก็อร่อยนะจ๊ะนี่
ร้านค้า
เมนูบ้านๆเองได้แล้วจ้ะ
อ่าถึงแล้วเหรอของ สาวเติมหืมปลาร้าป้าสาวเติมอยู่
หนูชอบกินปลาอันอื่น
ปลา อย่างอื่น
มาแก้มาเลยไหมอืมอืม
เพราะว่าอื่นนี่
ด้วย
อร่อยไหมอร่อยเขาจะไม่ทำแบบนี้เห็นไหม
อันนี้ไม่เห็นเพิ่มข่าวเนาะเนี่ยอืม
ยังกินไม่หมดเผ็ดด้วยไม่ต้องกินดิ
เดินหน้าดีๆลูก
อืม
นังเติร์ด
เติร์ดมาตรงนี้เติร์ดลูกมา
หนังมันจะล่มอย่าไปดึงพาลูก
มานี่มามามาตรงนี้มา เออ มาไปดูแมวไป
ไปก็แม่ไป
อืม
แต่ระวังมันหนีนะหนูไม่ชอบ
นี่มะม่วงมะม่วงดิมะม่วง
หนูไม่ชอบกิน
ไหนไหนมึงไหนหน่วยไหม
มะม่วง กะหรี่เอง
ไหนหน่วย
นี่ไงจะจะลม
โอ้โลกกันเนาะโลกกันก็เป็นเว้ยหลานชาย
ร้านใครเนาะหรอก
หมูทำไมไม่เห็นนี่มาเนาะเห็นแต่พักมา พักมาได้ไงเนาะหึ
ไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่ได้ดูยาย
เออไม่ได้ซื้อ <laughs> ยางกับแก้ม
จะแอบดูยายหัว
หลักยายมากตักพักให้
แย่หนูค่ะหนูจะหันมองยาย เอออย่างนี้เลย
เออ ทำไมต้องทำให้เสียงดัง
ก็ได้บาปกรรม
เดินเลย
อืม
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะ
มันปิด
พี่โยก็อิ่มเรียบร้อยก็เดี๋ยวให้แม่ให้น้องนั่งกินไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวพี่โยก็เตรียมตัวปอนโจนะจ้าพี่โยก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก
ระวัง ไม่มานี่หรอก
FC ทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เออแกบอกว่าสวัสดีค่ะ.